สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะเป็นกระบอกเสียงให้ตาชาญได้แก้ข่าว เรื่องเงิน กฐินที่ยังเป็นกระแสดราม่าอยู่นะคะ ลองมาฟังบางช่วงบางตอนของตาชาญพูดบ้างค่ะ
เป๋าเนี่ย
ว่าที่มีภาพที่เอาเงินใส่กระเป๋านี่มันไม่ใช่ใส่จริง
ครับ
นิ่งๆ
ใส่จริง
แล้วยอดเงิน
แต่พอถึงเวลาเราก็จกออกไป
ครับแต่ดูแกตังค์ไหมครับ
แต่เราไม่ได้ให้ นักข่าวเขาอะไรสัมภาษณ์เราจกออกไปเอง
อ๋อ
แล้วก็ไปเอาไปร่วมใส่จานเอง
ครับ ตอนช่วงที่เก็บเนี่ยคือเก็บ เพื่ออะไรฮะ ตอนนั้น
คือเก็บใส่ซอง
เราเก็บไว้ อ๋อ เก็บ
มันมีซองใส่ซอง ใส่ซองมันจะมีซอง ไป
ครับ
ครับ
แต่พอไปดูโทรศัพท์เห็นว่าตาชาญยักยอกเงินกฐิน
ผมก็ว่าอยู่เห็นจริง
โอ
อยาก้จะไปแก้ข่าว
แต่
ช่วยแก้ข่าวให้ตาชาญแล้วนะคะ ของจริงเป็นอย่างไรทุกคนย่อมรู้ หากชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามช่องเครือข่ายของเราทั้ง3ช่องเลยค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ